ชาวสิงคโปร์มองอีกหน่อย เมืองไทยก็คงจะเจริญกว่ามาเลเซียได้ ถ้ามาเลไม่มีน้ำมันป่านนี้เมืองไทยเนี่ยแซงหน้าไปแล้วมาดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ น้ำมันเปรียบเสมือนฐานที่ทำให้ มาเลเซียได้เปรียบประเทศไทยในแง่ของต้นทุนการขนส่งก็อย่างน้อยๆแหละขณะเดียวกัน ทางภาครัฐเองเขาก็ยังช่วยอุ้มราคาน้ำมันให้กับประชาชนด้วย นั่นแปลว่าการเดินทางค่าขนส่ง รวมไปถึงต้นทุนราคาสินค้าก็ย่อมจะทำได้ถูกกว่าในไทยด้วย จึงเป็นที่มาว่าบางคนไปที่มาเลเซียก็จะเจอว่าสินค้าบางอย่างทำไมถูกกว่าไทยได้ ดังนั้นที่ค่าแรงเขาสูงกว่าด้วยซ้ำนะชาวสิงคโปร์คุณอีวานจิงก็บอกว่าวิเคราะห์ ผมมองว่าถ้ามาเลเซียไม่ได้มีจุดแข็งเรื่องของน้ำมันดิบนั่นแปลว่าหลาย ๆ ด้าน ความโดดเด่นของไทยอาจจะนำหน้ามาเลเซียไปได้ในที่สุดขณะเดียวกันทางฝั่งของชาวมาเลก็เข้ามาโต้แย้งว่ารายได้หลักของมาเลเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำมันนะคุณ มันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ พร้อมยังยืนยันจุดแข็งว่ามาเลเซียเองก็มีจุดแข็งหลายอย่าง ภาคการเกษตรภาคการผลิตก็ไม่ธรรมดา สู้ไทยได้สบายๆ ซึ่งไม่ทำให้ไทยจะสามารถแซงได้แบบสบายๆแน่นอน โดยความเห็นจากคนอื่นๆนะครับก็มองว่ามาเลเซียดูเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลยนะ เมื่อเทียบกับไทยเอาจริงถ้าเมืองไทยอยู่ใกล้กับสิงคโปร์กว่านี้ชาวสิงคโปร์คงข้ามไปที่กรุงเทพกันทุกวันแน่ๆนี่ขนาดว่าต้องบินไปเที่ยวบินไปกรุงเทพก็ยังเป็นเที่ยวบินยอดนิยม ความเห็นถัดมานะครับก็มองว่าไทยกับมาเลไม่ค่อยจะต่างกันแล้วนะในความรู้สึกของผม มาเลเซียจะดีหน่อยที่เป็นประเทศที่น้ำมันถูกมากเลย ซึ่งรัฐก็คงเอาเงินมาอุดหนุนในส่วนนี้ แต่ถ้ามองภาพรวมในอนาคต จากความรู้สึกของนักเดินทางก็รู้สึกว่าเมืองไทยจะโดดเด่นมากกว่า เป็นที่สุดในหลาย ๆ ด้านได้มากกว่า สิ่งที่พอนึกออกเกี่ยวกับมาเลเซียคือน้ำมันปาล์มที่พวกเขายังคงทำได้ดี ขณะที่บางคนนะครับก็วิเคราะห์ว่าไทยดูน่ากลัวกว่านั้นในอนาคต เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาสั่งสมอยู่ในทุกวันนี้ มันอาจจะเติบใหญ่ได้ในอนาคต บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งในไทยเนี่ยตีตลาดเริ่มจะไปทั่วเอเชียแล้วสำหรับมาเลเซียเองแม้แต่ราคาน้ำมันก็ยังส่งผลต่อค่าเงินของพวกเขาอยู่เลย ขณะที่ค่าเงินบาทดูเป็นสกุลเงินที่ไว้วางใจได้มากกว่า ทางฝั่งของชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่าคุณก็มองแค่ด้านเดียวจนเกินไปนะสำหรับผมต่อให้ไม่มีน้ำมันยังไงมาเลก็อยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีกว่าไทย นั่นเป็นเพราะเราอยู่ใกล้กับสิงคโปร์นั่นแหละ การเดินเรือแทบค่อนโลกทุกลำแทบจะวิ่งผ่านณทำเลตรงนี้ ขณะเดียวกันไทยจะไม่ได้มีแบบนั้นเลย มาเลเซียมีหลายอย่างที่ทำให้ประเทศขยับไปข้างหน้าได้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนในตอนนี้คือตัวเลข GDP ต่อหัวของชาวมาเลเซียก็ยังคงสูงกว่าผู้คนที่ประเทศไทย เมื่อดูเจาะจงลงไปอีกคุณจะพบว่าคนมาเลเซียยังคงทำงานในประเทศของตนเอง และก็มีรายได้ที่เป็นที่น่าพึงพอใจ ขณะเดียวกันอาจจะมีบ้างที่ไปที่สิงคโปร์ ผมมองว่าเรื่องนี้คนมาเลเซียโดยทั่วไปยังไงก็หาเงินได้มากกว่าคนไทย มันเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ว่าประเทศภาพรวมจะพัฒนามากกว่ายังไง จะเห็นได้ว่าการทำงานแรงงานในประเทศต่างๆคุณจะไม่ค่อยเจอกับชาวมาเลเซียมากนัก แต่เมืองไทยผู้คนมองว่าการได้ออกไปทำงานในต่างประเทศ จะมีรายได้ที่สูงกว่า ยังคงมีแนวคิดแบบนั้นอยู่ ถ้าเมืองไทยเจริญกว่ามาเลเซียได้จริง เราก็จะเห็นคนมาเลเซียไปทำงานในไทยเยอะขึ้นอย่างแน่นอน แต่ความเป็นจริงมันยังไม่ใช่อย่างนั้น ความเห็นถัดมาก็บอกว่า จะอ้างอิงจากค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องหรอกนะแต่การที่ไทยมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ามาเลเซียมันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความน่ากลัว ถ้าหากคนทั่วไปมีรายได้พอๆกันนั่นแปลว่าไทยจะยิ่งแข็งแกร่งและก็เป็นได้มากกว่ามาเลเซียขณะเดียวกันมันแสดงให้เห็นว่าไทยมีธุรกิจที่หลากหลายมากกว่าในหลายอุตสาหกรรม ทางฝั่งของชาวสิงคโปร์อีกคนนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นช่วยกับคุณอีวานจิงด้วยนะก็บอกว่าตัวเลขขนาดเศรษฐกิจของไทยนั้นยังไม่ได้รวมกับธุรกิจที่อยู่นอกระบบเลยถ้าคุณได้ดูข่าวติดตามข่าวเศรษฐกิจจะรู้ว่าเศรษฐกิจนอกระบบของไทยนั้นใหญ่เป็นระดับต้นๆของโลกถ้ามองเห็นในจุดนี้ผมเองคิดว่าไทยเนี่ยเข้าใกล้มาเลเซียมากๆแล้วหรือบางทีอาจจะมีโอกาสที่จะนำหน้าไปได้ แต่เหมือนว่าปูมาอย่างนี้ถึงขั้นชี้ว่านำหน้าไปได้นะครับก็มีคนไม่เห็นด้วยด้วยนะ บางคนก็เข้ามาบอกนะว่าแต่ยังเห็นได้ชัดอยู่นะว่ารากฐานที่มาเลเซียมี ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบไทยด้วยเช่นกันนั่นก็คือการที่มาเลเซียมีอังกฤษที่วางรากฐานให้ตั้งแต่อดีตส่งผลให้การเริ่มต้นในยุคแรกช่วงแรกๆพวกเขาแทบจะเป็นประเทศที่โชคดีมากๆเลยจากการเคยเป็นอาณานิคม ทำให้มาเลเซียเติบโตได้ดีกว่าไทยในยุคแรกเริ่ม แต่ขณะที่บางคนนะครับก็พูดถึงยุคแรกเริ่มของมาเลเซียกับไทยนะว่าก็แตกต่างกันแต่ไทยก็จะมาน่ากลัวในยุคหลังๆนะครับที่สั่งสมมา คนนี้บอกว่ามันเห็นได้ชัดนะการเติบโตช่วงแรกมาเลเซียจะได้เปรียบไทยมากเลย แต่ตอนนี้ไทยก็มีหลายๆอย่างที่สามารถก่อให้เกิดรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมากกว่าดูเหมือนในอนาคตแม้แต่ภาคท่องเที่ยวเองเมืองไทยจะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม แต่เหมือนกับว่ามาเลจะไม่ขยับมากนักในส่วนนี้ บางท่านนะครับก็บอกว่าภาคการท่องเที่ยวยังไงก็คงต้องเป็นไทยอยู่แล้วนะนั่นคือธุรกิจแห่งอนาคตการเข้ามาของโซเชียลจะทำให้ไทยถูกพูดถึงจากทั่วโลกอยู่ตลอด ขณะเดียวกันมาเลเซียจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักเห็นทีพวกเขาจะต้องไปเน้นด้านอื่นซะแล้ว บางก็ให้ความเห็นครับว่ามาเลแค่ได้เปรียบไทยนะครับในเรื่องของสิ่งที่อังกฤษสร้างไว้ให้การศึกษาระบบการศึกษาผังเมืองอะไรต่างๆนะฮะที่ปูทางไว้แต่ความเจริญของไทยจะมาถึงในยุคถัดไปต่างหากคนนี้นะครับบอกว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทยสร้างมามันจะผลิดอกออกผลในยุคถัดไปต่างหากซึ่งจะทำให้พวกเขาแซงหน้าได้และขยับเข้าใกล้กับสิงคโปร์แทน ทางฝั่งของชาวมาเลเซียนะครับก็เข้ามาโต้แย้งบอกว่าผมกลับไม่คิดแบบนั้นเลยนะ มาเลเซียกำลังจะเป็นประเทศกลุ่มรายได้สูงไม่ต่างจากสิงคโปร์สำหรับผมมาเลเซียดูใกล้เคียงแล้วก็สมน้ำสมเนื้อได้มากกว่าประเทศไทยที่จะเป็นคู่แข่งกับสิงคโปร์ได้โดยตรงผมเชื่อว่าจะเป็นมาเลเซียของเรามากกว่าเพราะมีระบบการศึกษาที่ดีกว่าไทยมีระบบคมนาคมการคมนาคมรวมไปถึงรถไฟที่มันก็ยังชัดเจนว่าก็ยังดีกว่าไทยอยู่ มันไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรธรรมชาติหรือแค่ทำเลแล้ว ผมเห็นข้อได้เปรียบของไทยพวกเขาอยู่ในทำเลที่เป็นจุดศูนย์กลาง แต่มันแค่เป็นศูนย์กลางในแง่ของการท่องเที่ยวเท่านั้นเพราะประเทศรอบข้างไม่ได้พัฒนามากขึ้นไปด้วยเลย แต่ในทางการขนส่งโลจิสติกยังไงมาเลเซียธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกก็จะมีผลกำไรจากการประกอบการมากกว่าธุรกิจเดียวกันในไทยนั่นเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่ทำให้คนมาเลเซียสามารถจ้างงานได้ในราคาที่สูงกว่าค่าแรงก็สูงกว่าคนไทยโดยทั่วไปด้วย แม้ว่าจะไม่มีน้ำมันในสักวันหนึ่งทั้งโลกอาจจะเลิกใช้รถใช้น้ำมันไปเลย ผมคิดว่าสิ่งที่มาเลเซียจะต่อยอดได้ ก็คือรากฐานที่มีอยู่แล้ว นั่นคือคุณภาพประชากร ทรัพยากรมนุษย์ในมาเลเซีย อย่างที่ทราบกันดี แม้มาเลเซียอาจจะมีนโยบายที่อาจจะทำให้คนมาเลแท้ๆอาจจะเอื้อประโยชน์มากกว่า แต่แน่นอนว่าพอเทียบกับไทย มันสร้างสถานการณ์ที่ดิ้นรนน้อยกว่า ในมาเลเซีย คนที่ไม่ใช่คนเชื้อสายมาเลแท้ๆพวกเขาจะดิ้นรน และก็ใช้ความพยายามในการสร้างชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่า ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้กลับเป็นผลดีกับเศรษฐกิจนะ นั่นส่งผลให้มาเลมีผู้ประกอบการรายใหม่ มีคนที่ใช้ความรู้ความสามารถพยายามอย่างขีดสุดเพื่อให้เติบโตให้ได้ รวมไปถึงทรัพยากรมนุษย์ก็จะเก่งขึ้นเกิดขึ้นได้อยู่ตลอด แต่ทางฝั่งของชาวสิงคโปร์นะครับกลับมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า สงสัยพวกเขาจะยังไม่เคยไปกรุงเทพรู้ไหมว่ากรุงเทพก็การแข่งขันสูงเหมือนกันถ้าคุณจะพูดถึงเรื่องนี้ ในกรุงเทพมีการแข่งขันมากมายอยู่ที่นั่น และก็เยอะกว่าที่ผมเจอในกัวลาลัมเปอร์เสียอีก การแข่งขันสูงที่คุณพูดถึงในมาเลเซียมันยังเทียบไม่ได้เลยกับสิงคโปร์ ซึ่งจะว่ากันตามตรง ผมคิดว่าความกดดันการแข่งขันทั้งในกัวลาลัมเปอร์กับกรุงเทพมันยังเทียบไม่ได้กับสิงคโปร์ประเทศของผม ขณะเดียวกันเรากลับมีความรู้สึกว่าการแข่งขันในมาเลเซียนั้น มันธรรมดามากๆ อันนี้ด้วยความหมายนะครับเขาก็มองว่าประเทศเขาเนี่ยก็เป็นเกาะเล็กๆในชาวสิงคโปร์ ซึ่งยุคสมัยก่อนหน้านั้นแค่น้ำจืดนะฮะก็ยังเป็นสิ่งที่ดูจะขาดแคลนเลยนะครับ ภาษาอะไรนะครับที่เป็นประเทศเล็ก ๆ แบบนี้ มีพื้นที่น้อยนี่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถดิ้นรนเป็นพิเศษ เขาก็เลยมองว่าทั้งของไทยกับมาเลนี่ดูสบายๆเลยนะ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า มาเลจะตามหลังไทยมากกว่าสิไม่ว่าเพราะนโยบายภูมิบุตรรู้ไหมว่ามันปิดโอกาสให้กับคนที่เก่งจริงๆ ซึ่งประเทศไทยมันไม่มีแบบนั้นหรอก ในไทยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อสายอะไร คนสัญชาติอะไร คุณมีโอกาสเติบโตในประเทศแห่งนี้ได้หมดเลย ประเทศไทยดูจะให้โอกาสกับผู้คนมากกว่า จะเห็นได้ว่าเศรษฐีที่ร่ำรวยในไทยจะมีผู้คนหลากหลายเชื้อสายมากๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นไทยแท้ ไม่จำเป็นต้องเชื้อสายจีนอย่างเดียว ยังมีผู้คนหลากหลายมากๆที่สามารถร่ำรวยได้ในไทย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า พูดถึงกัวลาลัมเปอร์บ้างแล้วกัน โซนตึกแฝดคือผมชมนะว่าเทียบได้กับสิงคโปร์แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆ ผมยกให้กรุงเทพทำได้ดีกว่า กรุงเทพมีจุดที่พัฒนาได้เหมือนสิงคโปร์ในเรื่องของขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่า กัวลาลัมเปอร์จะเล็กกว่ามาก ต่อให้ทั้งประเทศจะไม่แซงหน้า แต่ผมคิดว่ากรุงเทพมีแนวโน้มที่จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ KL และดูท่าเป็นเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดและพัฒนาได้เร็วซะด้วย จะเห็นได้ว่าเป็นเมืองที่มีการก่อสร้างกันอยู่ทุกที่เลย ทางฝั่งของชาวมาเลนะครับก็เข้ามาตอบกลับปิดท้ายบอกว่า ก็ขอบคุณสำหรับความเห็นของคุณแล้วกัน แต่ยังไงผังเมืองที่ดีกว่าของ KL ก็ทำให้พัฒนาง่ายกว่าในความคิดของผม กรุงเทพเป็นเมืองที่มีประชากรเยอะกว่า พวกเขาเลยเป็นเมืองใหญ่ได้ก็แค่นั้น แต่ KL จะเป็นเมืองที่ดูวุ่นวายน้อยกว่ากรุงเทพ เห็นทีเรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะ ว่ากรุงเทพมีโอกาสเป็นเมืองใหญ่กว่า นั่นเพราะพวกเขามีจำนวนประชากรที่เยอะกว่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นความเห็นปิดท้ายนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ อย่าลืมที่จะฝากความเห็นไว้เช่นเคยนะครับเพื่อแสดงความเห็นกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอถัดไปด้วยนะครับ ถ้ารอวิดีโอหน้าไม่ไหวก็สามารถเลือกดูที่คลิปวิดีโออื่นในช่องนะครับที่เคยอัพไปแล้วมีเป็นร้อยเป็นพันหัวข้อที่เคยเล่าไปเลยทีเดียวนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อครับ